เราอยู่กันที่บูธของ Avatr ครับที่งาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า แน่นอนครับว่าที่อยู่กับเราณตอนนี้นี่คือ Avatr หนึ่ง หนึ่ง พวกคุณอาจจะเคยเห็นแล้วแหละ แล้วก็พวกเราเคยรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันด้วยนะครับ Avatr หนึ่ง หนึ่ง เป็นรถยนต์ เอส ยู วี Premium จากแบรนด์ Avatr ภายใต้เครือของ ChangAn นะครับ มาจำหน่ายในประเทศไทยมีให้เลือกอยู่ด้วยกัน สอง รุ่น คือรุ่น Standard Range แล้วก็รุ่น Long Range พวกผมเคยรีวิวให้ทุกคนได้ชมแล้วนะครับ นี่แต่ว่ารอบนี้ถามว่า Avatr มีอะไรใหม่บ้าง โมเดลใหม่อาจจะยังไม่ได้เห็นครับในรอบนี้ แต่เราได้เห็นสีใหม่ในงานครั้งนี้ครับ นี่คือสี Liquid Caramel นะครับ Liquid Caramel ก็จะเป็นสีใหม่สำหรับ Avatr หนึ่ง หนึ่ง นะครับ สีก็จะเป็นเหลืองๆนวลๆ แต่มันก็จะมีประกายครับ เวลาที่แสงส่องเข้ามาครับ คุณจะเห็นประกายเป็นสีม่วงๆ Inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจของสีนี้มาจากพระอาทิตย์ครับที่เปล่งประกายออกมา เป็นพระอาทิตย์ช่วงพระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับ แล้วก็จะกระทบกับทะเลนะครับ หรือว่าจะกระทบกับน้ำสีก็จะออกมาเป็นในลักษณะนี้นะครับ ดีไซน์รูปลักษณ์ยังคงเดิมครับ ไฟหน้า Daytime Running Light ครับ ไฟหน้า แอล อี ดี ด้านล่างนะครับ แล้วก็เรื่องของสีภายในนะครับ คุณยังสามารถเลือกได้เช่นเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีดำนะสีแดงหรือว่าสีอื่นๆนะครับ มีให้เลือก config ได้ พวกประตูอะไรต่างๆ ก็เป็นไฟฟ้ามาให้ทั้งหมดเลยนะครับ ยังไงคุณสามารถเข้าไปรับชมรีวิวของพวกเราได้นะครับ แต่รอบนี้พามาให้ดูเรื่องของสีนี่แหละว่าสีใหม่ตรงนี้อาจจะถูกใจสำหรับใครหลาย ๆ คนนะ ดูข้างๆ ถ้าไม่โดนกระทบแสงเหมือนเปลือกไข่นะฮะ แต่ว่าถ้าแบบแสงสะท้อนขึ้นมาโอ้เป็นสีม่วงๆออกมานะฮะค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกก่อนว่าคันที่พวกผมไปรีวิวอ่ะมันเป็นรถ test เป็นรถ demo ครับ ดังนั้นพวกคุณจะไม่เห็นสปอยเลอร์ที่เป็น Active แต่คันที่ขายในบ้านเราที่คันที่ส่งมอบในบ้านเรานะครับ เป็นสปอยเลอร์แบบ Active นะครับ เวลาที่เราขับไปในย่านความเร็วสูง สปอยเลอร์ตัวนี้จะถูกดันขึ้นมานะครับ เพื่อเพิ่มแรงกดด้านหลังครับทำให้รถนั้นมีการขับขี่ที่มีความนิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนช่วงล่างครับ รุ่นที่เขาส่งมอบให้กับทางลูกค้าได้รับการปรับปรุงเรียบร้อยนะครับ ตัวที่มันเป็น demo อ่ะเราอาจจะได้ความรู้สึกแบบที่ผมเคยไปขับนะฮะอาจจะมีความนุ่มแล้วย้วยนะครับ แต่ว่าตัวที่ส่งมอบนะครับหลาย ๆ คนที่เป็นเจ้าของ Avatr บอกว่าอ่ะการปรับปรุงนั้นทำได้ดีขึ้นแล้วนะครับ นี่เป็นตัวนี้ครับ Active Spoiler กล้องด้านหลังที่ช่วยการขับขี่ด้วยนะครับ ก็เอาไว้ส่องดู เพราะว่ากระจกตรงนี้ครับค่อนข้างที่จะเล็กสำหรับ Avatr หนึ่ง หนึ่ง นะครับเขาก็ใช้กล้องนะครับในการที่จะส่องออกไปเพื่อที่จะดูรถด้านหลังนะครับ นี่โลโก้ Avatr หนึ่ง หนึ่ง อยู่ตรงนี้นะครับอ่ะก็เป็น ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของคันนี้นะครับกับสีใหม่กับ Avatr หนึ่ง หนึ่ง Liquid Caramel สามารถมาเยี่ยมชมที่งานครั้งนี้ได้มาสอบถามเรื่องของข้อเสนอพิเศษต่างๆนะครับหรือถ้าหากว่าไม่มีโอกาสเข้ามาที่งานในรอบนี้นะครับก็สามารถไปเยี่ยมชมที่ศูนย์ของ Avatr นะครับหลากหลายสาขานะเดี๋ยวผมขึ้นสาขาต่างๆเอาไว้ให้สามารถไปเยี่ยมชมเพื่อไปดูได้เลยนะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าที่ศูนย์นะมีสีใหม่มาลงหรือยังแต่ว่าวันนี้เราถ่ายให้ทุกคนได้ชมก่อนนี่คือสีใหม่ Liquid Caramel ของ Avatr หนึ่ง หนึ่ง นะครับสำหรับราคาเริ่มต้นของ Avatr หนึ่ง หนึ่ง นะครับรุ่น Standard Range จะอยู่ที่ สองล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับส่วนตัวรุ่น Long Range นะครับราคาอยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับโอเคยังไงก็มาดูข้อมูลในบูธของ Avatr มาชมสีสวยๆสีใหม่จาก Avatr ได้นะครับ